ล่าสุดเพลงชนทิดาหยิบทำสิ่งนี้กลางสนามแม้ผ่านไปสามเดือนแล้วนับว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของตระกูลอัศวเหมเมื่อเอ๋ชนสวัสดิ์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการได้เสียชีวิตโดยตระกูลอัศวเหมได้จัดงานศพณบ้านขาวริมอ่าวเจ้าพระยาและก็หลายเดือนแล้วที่เอ๋ชมสวัสดิ์จากไปต้องบอกว่าล่าสุดเพลงชนทิดานั้นก็ยังทำใจไม่ได้จูบหมวกกันน็อกกลางสนามแข่งรถหลังเอ๋ชมสวัสดิ์เสียชีวิตครบสามเดือนโดยเธอนั้นได้เผยภาพบรรยากาศสนามแข่งรถและมีการรำลึกถึงพ่อบังเกิดเกล้าพร้อมระบุแคปชั่นว่า สามเดือนที่พ่อเอ๋ของน้องเพลงหลับไปตรงนี้กับการแข่งรถที่สนามบางแสนสนามนี้รายการ ที เอส เอส ก็ยังคงเก็บบรรยากาศ Pit and Tent เอาไว้ให้เราได้นำรถและของคุณพ่อมา display เพื่อเป็นการ tribute ให้กับพ่อเอ๋ปีนี้ถึงแม้ว่าจะมีคนมาเดินที่ pit ยี่สิบแปด มากมายแต่ลูกก็ยังรู้สึกว่าบรรยากาศใน pit ของเราเงียบเหงาและช่างต่างจากทุกปีจริงๆบอกตรงๆแม้ว่าเวลาจะผ่านมา สองถึงสาม เดือนแล้วยังคงทำใจยอมรับให้ชินไม่ได้ทุกครั้งที่เห็นรถแข่ง ยี่สิบแปด ของพ่อที่วิ่งผ่านเส้นชัยเพลงก็อดใจหายไม่ได้จริงๆ ยี่สิบแปด รักพ่อสุดหัวใจคิดถึงพ่อทุกลมหายใจ